อ่ะให้ดูใกล้ๆครับทุกคนตอนนี้ มันน่ากินไหมทุกคนดูอ่ะลาบหมูสามชั้นย่าง
ปลาจิ้มอันนี้ด้วยจิ้มอันนี้ด้วย
ไม่ ไม่เอาปะไม่กินแตงกวา
โอ้ย
บีบีก็ขอร้องอ้าวอ้าวอ้าว โคตรโหดเลย
อากิน
เจ็คของกวิวทำอะไร
แต่งงาน
นะ
ไม่ใครให้กินอ่ะ
บีบีจะไปไหนเนี่ยลูก
จะไปหาคุณบิวค่ะ
ขอขอมาม้ายัง
ผมมาแล้ว
เอางั้นเดินไปเลยไปเรียกกูบิวไปจ้าเอ๋ป่ะ ไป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 บิวเบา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 แอบก่อนแอบก่อนแอบก่อน แอบก่อนแอบก่อนค่อยๆเข้าไปค่อยๆย่องไป ค่อยๆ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 ว้ายว้ายอุ้ยโอ้โหโดนโกบิวเอากลับอ่ะ อุ้ย อุ้ยงงเลยโกบิวเป็นอะไรอุ้ยคิดถึงดูคิดถึง อุ้ยโกเป็นอะไรอะโกไม่สบายลูกกลับบ้าน
โอ้ไม่สบายอะไรก็เพิ่งกินขนมมาตะกี้
กินอะไรมา
ป๊าป๊าว่าเขาบิวไปเลิกกับลูกป๊าป๊าอยู่นี้
โอ้ยไปโอก่อนไปโอก่อน โอ้โหไปโอโกบิวด้วยอะแล้วนี่อะไรเนี่ยมายุ่งอะไรเขาเนี่ยตัวเนี้ย ออกไปเลยกล้วย
อร่อยอร่อยปะเอาละ
เฮ้ย
เอาละ
ติดใจแล้วเอาติดใจแล้ว ขนมอะไรอะ
ขนมน้ำผึ้ง
ติดใจแล้วน่ะอุ้ยอร่อยอุ้ย
อุ้ยหมดเลย
อุ้ยโอเคงั้นมาไปก่อนนะ โอ้โหรักพ่อโอเคเดี๋ยวป้ามารับนะ บ๊ายบายก่อน ส่งจุ๊บ รักแค่ไหน โอ้โหแล้วเท้าฟ้า
วันนี้หนูสัญญาว่าหนูจะทำงานดีๆวันนั้นน่ะหนูทำงานไม่ดีเพราะว่าหนูจะตาเพราะว่าหนูต้องพักตาก่อนตอนนี้มันหายแล้วหนูก็เลยทำงานได้
อ๋อวันนั้นมันแสบตาใช่ไหมวันนี้ก็เลยทำงานได้แล้วใช่ไหม
ใช่
แล้ววันนี้บีจะตั้งใจทำงานดีๆไหมคะ
ดีๆค่ะ
หรอ
ว้าว
<laughs> บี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 แล้ววันนั้นทำไมบีบีเข้าบ้านก่อนนะ
เพราะว่าหนูขอพักตาก่อนเพราะว่ามันตามันแสบอ่ะ
อ๋อตามัน
อยู่ดีมันเป็นเองอ่ะที่มันเป็นเองอ่ะ
อ๋ออยู่ดีมันก็เป็นเองเลยใช่ไหมมันไม่ได้ตั้งใจใช่ไหมมันเรียกมามามาทำงานเร็ว
ว้าว
ว้าวมาแล้วโอ้โห
บีบีมาม่ามีอะไรให้บีบีเล่น
มีอะไรคะ
แต่ว่าบีบีต้องทำให้สำเร็จโอเคก่อนไหมสัญญาก่อน สัญญาต้องทำให้สำเร็จ
ทำให้สำเร็จเหรอ
ป้าชอบกินอันนี้มากให้ป๊าป๊ากิน
ว้ายแตงกวามาไม่กินไหมอย่าให้ลูกบังคับ
ให้มามาป้อน
<laughs> ไม่ไม่เขาไม่กินเก็บเลยแต่มา มาไม่กินอันนี้มันยังไงมันก็ไม่กินมาก็รู้อยู่ตั้งแต่คบกันมามันก็ไม่กิน มา อะไรกันก็ไม่รู้อะทุกคนอะไรกันก็ไม่รู้อะทุกคนทุกวันเนี้ยที่บ้านอะไม่บุ๊กก็บีบีอะแกล้งเฮีย เฮ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮียมาแกล้งป๋า หอมแก้มแล้วหาย หายแล้วทุกคนโอเคครับสวัสดีทุกคนด้วยครับพวกเราครอบครัวตัว
บีค่ะ
อ่าบาสบุ๊กฮะ
หนูพูดบาบุ๊กเอง
อ๋อโอเคโอเค
บาสบุ๊กแล้วก็น้องบีบีค่ะ
โอเค เมนูที่เราจะทำในวันนู้น
วันนี้
เออนี่มา
ดูบีบีเป็นตัวอย่างเขาทำงานดีมากเลยอ่ะ
เออชื่อเมนูว้ายบีบีช่วยป้าป้าไม่เอาอ่ะบีบี
ป้า ไม่เป็นไร
เมนูที่เราจะทำในวันนี้นั่นก็พรุ่งนี้เราไม่อยู่พรุ่งนี้เราไปเที่ยว
พรุ่งนี้ค่ะ
วันนี้วันนี้
เออเมนูที่เราทำในวันนี้นั่นก็คือลาบหมูสามชั้นเสียบไม้ไม่พอกินกับน้ำจิ้มแจ่วไฟลุกวันนี้เรามีผักกันเยอะก็ตั้งเป็นเมี่ยงด้วยแล้วกันเนาะ
วัตถุดิบมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
Now I just wanna say hello and do whatever I like. It doesn't matter if they say so, 'cause I can put up.
วันนี้หนวกหูแล้วเพราะว่าวางตรงนี้เสร็จใช่ไหมแล้วก็จัดจานสวยๆ
โอ้โหนี่คือเด็กที่ซึมซับการทำ YouTube
แล้วเราก็ใส่อันนี้ด้วย
โอ้โหวันนี้บีบีจะทำอะไรคะ
จะทำหมูค่ะ
จะหมักใช่ไหม
ใช่หมักหมูค่ะ
หมักหมูเป็นลาบปะคะ
ใช่ค่ะ
โอเคมาถึงทำน้ำหมักลาบใส่อะไรก่อนคะ
ใส่ ใส่นี้ก่อนค่ะ
เขาเรียกว่า
เพื่อหอยนางรมค่ะ
ครับหนึ่งถ้วยครับซอสหอยนางรมเอาแล้วครับบีบีทำเองนะคะนี่
ต่อไปน้ำตาลปี๊บค่ะ
โอ้โหรู้ด้วย
อ๋อใช่ค่ะนิดเดียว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 
<laughs> น้ำตาลปี๊บแล้ววันนี้หวัดจ่ายไม่มาช่วยบีทำเหรอคะ
เธอค่ะ
ไปไหนอะคะ
ว่าจะไปเรียนเต้น
อ๋อไปเรียนเต้นโอเคแล้วใส่อะไรคะอันนี้
อ๋อใช่ค่ะ อันนี้ใส่อะไรคะ
ผงมาหมูค่ะ
ไปเลยครับหนึ่งถ้วยครับเป็นผงอะไรครับอันนี้
ผงหมักหมูค่ะ
อ่า
มันมันจะเหมือนแป้งอะ
มันจะเหมือนแป้งเดี๋ยวอันนี้ที่ใส่ลงไปแล้วก็คือ
ใช่ลูก
ผมลากค่ะ
อ่าใส่ผงลาบลงไปโดยที่ไม่บอกเฮียเลยนะครับ
หลังจากนั้นก็ละลายให้เข้ากันค่ะ
โอเคหมาม้าฟังไว้นะหลังจากนั้นละลายเข้ากันนะนี่ครับละลายแบบนี้เลยฮะนี่อันนี้ถุงมือแบบว่าฟู้ดเกรดนะครับบีบีกินอะไร
ป้า น้ำตาลปี๊บ
บีทำไมชอบกินน้ำตาลปี๊บอะไม่เข้าใจเลยอะมันอร่อยเหรอ
หมอม้าฟังเขาอธิบายว่าทำไมเมื่อวานเขาถึงเข้าบ้านก่อน
เพราะอะไรคะเพราะว่าหนูเจ็บตาเพราะว่าหนูต้องไปพับตาก่อน
เพราะอะไร
หนูก็เลยทำงานไม่ได้ใช่ไหม
พี่มาม่าเจ็บตามาไปพักก่อน
อุ้ย
มาต้องทำงาน
พริกป่นไปเลยครับนี่ครับนิดเดียวพอ
โอเค
ข้าวคั่วนิดนึงค่ะ
ข้าวคั่วนิดนึงครับใส่ลงไปเลยจ้า
อีกนิดนึงได้หรืออีกนิดนึง
อีกนิดนึงค่ะ
พอละพอละลูกโอเค
โอเค
พอ
ใส่หมูค่ะ
โอเคอันนี้เป็นหมูอะไรคะ
หมู
หมูแปดชั้นหรือเปล่า
หมูสามชั้น
<laughs> หมูแปดชั้นหรือเปล่าหมูสามชั้นก็รู้ด้วย ใส่หมูลงไปเลยครับนี่ฮะ
หมักเลยค่ะ
ได้ยินไหมครับหมักเลยครับนี่ฮะโอ้โหทุกคนลาบหมูสามชั้น
น่ากินน่ะ
น่ากินไหมโอ้โหมีลิ้นยาวด้วย
น้ำลายไหลเลยอ่ะ
โอ้ยน้ำลายไหลเลยเหรอบีหิวใช่ไหมลูก
หอมไหมคะ
ใช่ค่ะ หอม
หอมอ่ะให้ดูใกล้ๆครับทุกคนตอนนี้ ระหว่างที่รอหมูหมักสามสิบนาทีบีบีจะทำอะไรเพื่อนๆได้ดูคะ
บีบีจะทำน้ำจิ้มแจ่ว
โอเคสูตรเด็ดเลยใช่ไหม
ทำกินก็ได้ทำขายก็รวย
เป็นไง <laughs> ทำกินก็ได้ทำขายก็รวยเห็นไหมมะโอ้โหอ่ะมาอย่างแรกใส่อะไรก่อนคะ
ใส่น้ำปลาค่ะ
โอเคตามใจบีบีเลยค่ะวันนี้ป้ากินตามฝีมือบีบีเลยนะนี่ทุกคนเทไปเลยครับน้ำปลาหนึ่งถ้วยนี่
เพื่อนๆจะได้ดูคลิปบีบีวันนี้แล้วนะ
เออ <laughs> น่ารัก
สักคน
อ่ะโอเคใส่น้ำปลาเสร็จแล้วใส่อะไรต่อคะ
ใส่น้ำมะขามเปียกค่ะ
โอเคหนึ่งถ้วยครับเทลงไปเลยครับ นี่สี่ขวบแล้วเนี่ยทุกคนไม่ได้อยากจะอวยเลยนะเนี่ยอุ้ยมีเอาเอาช้อนขูดออกหมดด้วยอะ ดูท่าดิ เฮ้ย
อ่ะหมดแล้วค่ะ
เก่งมากๆเลยลูกอ่าแล้วก็คนให้เข้ากันนะครับแบบนี้คนเสร็จปุ๊บใส่อะไรต่อคะ
ใส่มะนาวค่ะ
โอ้โหนี่ไปเลยนะไม่ต้องคัดเลยนะเนี่ยไปเลยครับน้ำมะนาวครับหนึ่งถ้วยครับหลังจากนั้นใส่อะไรคะ
ใส่พริกนิดนึงค่ะ
โอเคนิดเดียวครับ อ่านิดเดียวเองเหรออีกนิดนึงไหม
นิดนึงก็ได้ค่ะ
อีกนิดนึงก็ได้ค่ะ เอาละครับน้ำจิ้มแจ่วไฟลุกครับหลังจากนั้นใส่อะไรต่อคะ
ใส่น้ำใส่อันนี้ค่ะ
โอ้โอเคเขาเรียกว่า
ข้าวคั่ว
ไปเลยครับหนึ่งถ้วยครับข้าวคั่วนี่เอาแล้วครับน้ำจิ้มแจ่วสูตรน้องบีบีมาแล้วฮะหลังจากนั้นเราใส่
ใส่หัวหอมค่ะ
โอ้โหรู้จักหัวหอมด้วยหนึ่งถ้วยครับเอ้ยยังไม่หมดเลยนะเออเอาช้อนเขียวมาใช่นี่ถ้าเขาภูมิใจอะโตไปนี่คือแบบเก่งแล้วว่า
ว้าว
ว้าวใส่อะไรต่อคะ
ผักค่ะ
โอเคเขาเรียกว่าผักชีฝรั่ง
ใส่น้ำตาลปี๊บค่ะโอ้โหเธอหวานเจี๊ยบ
โอ้ หนึ่งถ้วยครับหวานเจี๊ยบอ่าแล้วก็คนให้เข้ากันใช่ไหมคะลูก
ใช่ค่ะ
เอาให้ละลายเลยนะเอาละฮะทุกคนตอนนี้ละลายเข้ากันดีชิมได้ยัง
ชิม ชิมได้แล้วค่ะ
โอเคค่ะตักให้ป้าเลยค่ะ
กินผักด้วยนะ
โอเค เน้นผักจริงๆเลยลูกเราเนี่ย
อุ๊ยหก
ไม่เป็นไรค่ะหกก็เจ็ด
หกก็เช็ด
หุย บีบีป๊าป๊าภูมิใจในตัวหนูที่สุดในโลกเลยลูก
อร่อยไหม
อร่อยมาก
หรือว่าเปรี้ยว
เปรี้ยวๆหวานๆเค็มๆเผ็ดๆเป็นน้ำจิ้มแจ่วที่อร่อยที่สุดในโลกตอนนี้น้ำจิ้มแจ่วเสร็จเรียบร้อยหมูหมักสามสิบนาทีเรียบร้อยแล้วเ
อืม
ใช่ค่ะ
พราะฉะนั้นตอนนี้เราไป
เสียบไม้ค่ะ
โอเคไปครับเสียบแบบนี้เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะฮะมันน่ากินไหมทุกคนดูอะลาบหมูสามชั้นย่าง
ต้อง
เสียบไม้เอ้ยมันยังไม่มีขายมาถ้ามาอยากกินลาบหมูสามชั้นเสียบไม้ย่างเงี้ยมามีขายปะล่ะลองไปทำขายไหมอันนี้ดูดิระหว่างที่แม่บุ๊กกำลังเสียบไม้อยู่ทุกคนนี่ครับ มีเจ้าของบ้านตัวจริงครับมาเฝ้าครับชื่อว่า
ปังค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบห้าขวบค่ะ
หันหน้ามองหน่อยครับอายุเท่าไหร่นะครับ
สิบห้าขวบค่ะ
มีลูกหรือยังครับ
หลายคอกแล้วค่ะ
นี่แมวของบ้านเรานะทุกคนอยู่มาสิบห้าปีแล้วอะความพยายามของแม่บุ๊กนี่คือสุดยอดมากๆครับทุกคนยืนเสียบไม้อยู่คนเดียวครับจนออกมาเป็นแบบนี้ฮะ
เย้
คือคนอื่นจะช่วยก็ไม่เอาครับก็ต้องเสียบด้วยเขาตัวเขาเองเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่ะเสร็จแล้วปุ๊บมาเลยจ้าย่างหอมๆเลยครับแล้วกว่าจะย่างเสร็จอีกโอ้โห
เราต้องย่างไฟอ่อนๆด้วยนะคะทุกคน เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าในผงลาบอะเราใส่ข้าวคั่ว
อ่า เพราะ อ๋อ
ใช่ ต้องย่างแบบไฟกลางถูกต้องค่ะ
เดี๋ยวไม่ โอเคฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้แม่บุ๊กด้วยนะครับนี่ฮะ คลิปหนึ่งใช้เวลาเป็นวันนะฮะนี่กว่าเราจะทำเสร็จโอเครอย่างให้เสร็จก่อนเนาะ
ใช่ค่ะ
ทุกอย่างตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับขออนุญาตไป
จัดจานค่ะ
ไปครับ
I knock you down like boom, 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 boom. I knock you down like boom, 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 boom. I think you're messing with the wrong girl. I bring the thunder, haven't you heard? But honestly, I just wanna dance with my girls here tonight. No man by our sides. Crystal clear that your head over
กว่าจะมาเป็น BB Memory ในวันนี้เราต้องผ่านอะไรกันมาบ้างโอ้
หรือจัดจานใหม่ทุกคน
ทุกคนจริงๆ
แม่บุ๊กรื้อใหม่นะจัดจานเสร็จแล้วนะถ่ายเสร็จแล้วรื้อใหม่เพราะว่าอะไรป่ะ
เพราะวางเตาไม่ได้ <laughs> มันชนกับฝั่งนี้เพราะเราปิ้งอ่ะเดี๋ยวมันชนกับผัก
ใช่
นี่เขาลื้อแล้วเขาวางใหม่เลยอ่ะฝากกดไลค์ก่อนดูนะครับทุกคนกดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับขอบคุณผู้ติดตามใหม่ๆนะครับตอนนี้
ขอบคุณนะคะ
เจ็ดแสน sub แล้วเราจะพุ่งสู่หนึ่งล้าน
ใช่
sub นะฮะทุกคนนี่ครับสามชั้นลาบนะฮะนี่โอ้โหแล้วจุ่มกับน้ำจิ้มแจ่วไฟลุกอย่างนี้
เจ๊บีไปไหนคะ
เจบีกำลังเรียนภาษาอังกฤษอยู่ค่ะเดี๋ยวมาแป๊บหนึ่งทุกคนเรียนพิเศษอยู่โอ้โหไฟลุกเลย
อื ม แรงมาก
มาเบาแก๊สได้ไหม
เบาแล้วค่ะ
นี่เบาแล้วเหรอ
ใช่
สุกเร็วมากอะนี่ทุกคนข้าวเหนียวไว้วันนี้เลย วางได้ไหม วางได้นะ ชัวร์มากทุกคนลองไปทำตามดูครับ
เป็นไงคะ เป็นไงอ่ะ
มารู้จักมิสเตอร์ทีมป่ะ รู้จักไหมบอกก่อน
อือฮึ
มิสเตอร์ทีมอ่ะ
อืม
ไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆสักคำให้ลึกซึ้ง อือหือ อือหือ มันโคตรอร่อยอ่ะ อืมข้าวเหนียวมะแจกอาวุธ
อืมนี่นะคะนี่ค่ะ
นะครับ โอเค ทุกคน มันเหมือนหมูปิ้งอ่ะ แต่มันเป็นรสลาบอ่ะทุกคนแต่ไม่พอนะเรากินกับปูอ่องครับนี่ ตักขึ้นมาอย่างนี้เลยปูอ่องของบ้านเราสั่งซื้อได้ที่
ไลน์แอดตัวเฮียค่ะ
ครับ อือหืออ่ะของมาม่าปุกหนึ่ง
ทุกคนถ้าเราตอบไลน์ช้าอย่าเพิ่งว่าเรานะคะ
ไหว้เลยวันทั้งวันเราทำคลิปอยู่ไงเราเลยไม่ค่อยได้ตอบไลน์แอดบางทีเพื่อนๆถามมาบ่ายโมงเนี้ยเราไปตอบทีสองทุ่มเงี้ยขออภัยด้วยนะครับแต่เราตอบนะฮะให้ดูใกล้ๆทุกคนปูอ่องของบ้านเราเป็นแบบนี้
อืม
จุ่มกับอะไรก็อร่อยนี่ ดูดิลองสั่งไปคนละกระปุก ตอนนี้รู้สึกว่าสั่งไปทั่วประเทศแล้ว
อือหือ
น่าจะได้กินครบทุกจังหวัดแล้วนะฮะ มันโคตรอร่อยอะมะ
จริงเหรอ
อร่อยมากๆอะ
ป้าหิวข้าวหรือเปล่า
ใช่เพราะวันนี้ยังไม่ได้กินอะไรทุกคนทำตั้งแต่เช้าอะ น้ำจิ้มแจ่วด้วยนี่
แต่เจบีเป็นไงคะ
นี่คือฝีมือน้องบีบีนะครับหมักก็ฝีมือบีบีนะฮะ กินกับผักด้วยเนี่ย อยากให้ทุกคนมานั่งอยู่ตรงเนี้ย จะได้รู้เลยว่ามันอร่อยจริงๆไม่ใช่อวยเมียนะไม่อยากจะอวยเขาทุกคนเนี้ย ทำอาหารอร่อยมากอะ บินเลยลอยเลยตอนเนี้ย ทุกคนเห็นไอ้ปองป่ะตอนที่เราถ่ายไปตอนแรกอันนั้นเป็นแมวตัวแรกของเฮียที่เฮียเลี้ยงมาเมื่อสิบห้าปีที่แล้วได้มาจากวัดเฮียไปเจอมันมีพี่น้องอยู่สองตัว
อืม อือหือ
สีดำขาวกับสีไอ้ปอง
อืม อือหือ
แล้วเฮียก็ชอบตัวนี้เฮียก็เลยหยิบมาแล้วด้วยเหตุอะไรไม่รู้ตั้งชื่อว่าไอ้ปองเอาง่ายๆนะตัวนี้ทุกคนเป็นแมวที่เฮียรักมากแล้วมันไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้เราเลยมันเป็นแมวไงปะทุกคน
หิวมึงก็มา
ใช่
กินเสร็จอิ่มปุ๊บมึงก็ไปแยกทางกันถ้าหิว
ใช่
เดี๋ยวมึงเจอกู
อืม จริงทุกคน
<laughs> แต่ถ้าไม่หิวไม่เห็นหน้าทุกคนมันเป็นแมวที่ไม่ต้องเข้ากรงอ่ะ
อย่างหนึ่งที่นางแบบเรื่องเยอะนิดนึงอ่ะนางจะเลือกอาหาร
เอาละนี่แหละเรื่องนี้แหละแต่
อืมอาหารแบบนี้ยี่ห้อนี้ห้ามเปลี่ยนอะไรเงี้ยอืม
ถ้าเปลี่ยนอ่ะ
เดินหนีเลย
เดินหนีด้วยเหรอ
อืม
แล้วมาตั้งใจเลี้ยงสัตว์อีกไหม
ไม่หรอกค่ะ
เอาจริงเห็นบอกอยากเลี้ยงหมา
ไม่หรอกค่ะ
พอเจอไซส์สองตัวนี้เปลี่ยนไหมคะ
ไซบีเรียนหอยบิว เปลี่ยนความคิดไม่อยากเลี้ยงเลยตอนแรกไปดูมาหลายรอบนะจะซื้อไอ้ปีโป้มันเป็นพันธุ์อะไรเนาะ
อืม ยอกเชียร์ค่ะ
อ่าตอนแรกเลี้ยงยอกเชียคิดไปคิดมาแล้วเราจะไม่มีเสรีภาพในการไปข้างนอก
เราจะห่วงเขาทุกคน
ถูกต้องเลี้ยงหมาต้องดูแลเขา
อือหือ
ชั่วชีวิตนะ
ถ้าเลี้ยงเมียค่ะ
เลี้ยงเมียนี่คือเหมือนแบบกี่ชาติกี่ชาติก็ไม่จบ เหนื่อยกับผู้หญิงคนนี้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มันเหนื่อยมาก
ปลามาอร่อยจังเลยอ่ะ
ทุกคนรู้ป่ะเมื่อกี้ เฮียยกกันเนี่ย ยกเตาเนี่ย
แล้วเตาเนี้ยมีน้ำใช่ป่ะเฮียก็ไม่รู้เฮียก็ยกมา
น้ำหกหางตานี่เหล่ไปหาเขาก่อนเลยนะอย่างนี้แหละ ป้า
เฮียบอกว่าเฮียไม่รู้ขอโทษครับเฮียไม่รู้จริงๆว่ามันมีน้ำอยู่ข้างใน
ก็แค่นั้นแหละก็แค่ขอโทษไม่ต้องพูดเยอะ <laughs> มาคนเรามันผิดพลาดกันได้อันนี้ฟ้องเพื่อนๆเลยจริงๆ
อืม
โอ้โหน้ำจิ้มแจ่วมันสุดยอดอ่ะ อืม แล้วก็ข้าวเหนียวเตี้ยบวงครับ
เรียบร้อยแล้วเหรอคุณครูลูก
บีบีเรียนเสร็จแล้วอันนี้เราไปไหนครับ
ให้คุณครูชิมค่ะ
ดีใจนะให้คนอื่นชิมชอบให้คนอื่นชิมเนี่ย
ให้คุณครูชิมกินแล้วค่ะ
ปิดแก๊สก่อนปิดแก๊สก่อนปิดแก๊สก่อน โอเคไปเลยครับ
อ๋อเข้ามาแล้วค่ะ
คุณครูครับขอถ่ายหน่อยนะครับให้คุณครูลองชิมดู
เอาน้ำจิ้มน้องบีบีได้ไหมคะ
บีบีทำเองนะครับอันเนี้ยโอ้โหมีเอาหมาล่าให้ครูด้วยโอ้โห ครับผม
ได้ค่ะ
ครูแบบว่าอธิบายได้เต็มที่เลยนะครับ
รสชาติ ไม่ค่ะหมักหมักผงลาบค่ะ
ไม่ใช่ อ่าอันนี้หมักผงลาบครับ ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่เนาะฝีมือบีบีครับอันนี้บีบีทำเองหมดเลย
แม่ว่าเอานี้กลับบ้านด้วยนะคะ
โอ้โห เอานี่กลับบ้านด้วยนะคะโอเคขอบคุณครับคุณครู
ได้พอได้ใช่ไหมคะ
เออดีใจนะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
โอ้ยบีบีมาแล้วครับทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน
โอ้โห ทุกคนบีบีเป็นคนทำให้เฮียกินน่ะโคตรอร่อยเลยบีบีป๊าป๊าภูมิใจในตัวลูกมากเลยรู้ป่ะป๊าป๊ายกช่องนี้ให้บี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 ทำต่อได้ไหม
ไหนยกช่องอันไหน
เอาช่อง BB Memory เนี่ยให้บีบีทำต่อให้บีบีเป็นคนถ่ายคลิปอะได้ไหม
ได้
โอเคงั้นบีบีมาทำต่อมานะ
แตงกวาอยู่ไหน
แตงกวาอยู่นี่ป่ะ เอาแล้วถ้าแตงกวาป๊าไม่กินป๊าบอกอันนี้เฮียเป็นคนที่ไม่ชอบกินแตงกวาหลายคนก็รู้นะ
ใช่ ป้าป้าจิ้มอันนี้ด้วยจิ้มอันนี้ด้วย
ไม่ ไม่เอาป๊าไม่กินแตงกวา
โอ้ย
บีบีก็ขอร้องอ้าวอ้าวอ้าว โคตรโหดเลย
อ่ะกินจิ้มอันนี้
เอาจิ้มวันนี้
แล้วก็จิ้มอันนี้
เป็นผู้หญิงคนเดียวที่ทำให้เฮียกินแตงกวาได้นะ
แล้วก็ไปแล้วก็จิ้มอันนี้
จิ้มปูอ่องเหรอ
ใช่ค่ะ
อ่ะอย่างนี้ใช่ไหม
แล้วก็กิน
ปูอ่องหาซื้อได้ที่ไหนคะ
บัวเฮียค่ะ
อ้อนเพื่อนๆหน่อยให้เพื่อนๆซื้ออะทำยังไง
นะขอซื้อนะ
อืมบีบี
จะได้มีเงินรวย
โอ้จะได้มีเงินรวยแล้วบีเอาเงินไปทำอะไร
อ่ะป้ากินเลย ไม่
โอ้ย ทำใจไม่ได้จริงๆกินแตงกวาเฮียไม่ค่อย
กินแล้ว
โอ้โห โอเคกินหมูได้ไหม
กินหนูได้
โอเคมา
อร่อยไหม
อร่อยมาก
เย้
เอออ่ะกินหมูอย่างนี้นะแล้วกินหมูเข้าไปใช่ไหม
หมดยัง
ใกล้แล้ว อือหือ
ไหน อ่ะมันหมดยัง อ๋อแค่หมด
ค่ะ โอเค
อืม
จุ่มเลยจุ่มเนื้อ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  แล้วบอกเพื่อนๆว่าเป็นยังไง
อร่อยมากอร่อยมาก
โอ้ อร่อยมาก อ่ามา อือ ต้องกินข้าวเหนียวทุกคน
คุณครูถามว่าไงรู้ไหมคะ
ว่า
ทำขายเหรอคะ
อันนี้เหรอ
จะขอซื้อกลับบ้าน
จริงปะเนี่ย
เขาบอกไม่ใช่ขายค่ะ
คุณครูถามว่าทำขายหรือเปล่า เขาบอกว่าอะไรจะซื้อกลับบ้านเหรอ
ใช่จะซื้อกลับบ้าน
ซื้ออันนี้นะ
ใช่ค่ะเขาบอกไม่ใช่ค่ะทำถ่ายค่ะสั่ง
มารู้ป่ะเมื่อกี้ครูเขาจะโงกหน้ามาดูตรงนี้ใช่ป่ะเขาทำอย่างเงี้ย โห คุณครูตกใจจะบอกว่าคุณครูคนนี้เป็นคุณครูที่สอนภาษาอังกฤษบีบีจิ้มต่อครับทุกคนนี่ครับเฮียอยากทำน้ำจิ้มแจ่วอะใส่ขวดให้เพื่อนมากๆเลยตอนนี้
ป้า ป้าคะ
หาลูก
กินแตงกวาหมดยัง
หมดแล้ว
เฮ้ยจริงเหรอป้ากินจริงเหรอ
ลูกบังคับให้กินไม่กินได้ยังไงอะ อืมลูกปูอ่องด้วย อืมคนกัน
อืม
อือหือโอ้โห ดีใจมากเลยที่ลูกชอบกินปูอ่องอะทุกคน เป็นไงบ้างอ่ะรสชาติเป็นยังไงอธิบายซิลองดูอธิบายซิ
อร่อย
แล้วถ้าเพื่อนๆเขาอยากกินเขาต้องทำยังไง
ต้องเอสไลน์ตัวเฮีย
อ่าจุ่มเลยจ้ะ มาดูนี่ ลูกกินปูอ่อง <laughs> โคตรดีใจเลยอ่ะเดี๋ยวบีพูดภาษาอังกฤษให้ป้าฟังหน่อย
What are you doing?
อ่า ตายแล้วกูลูก <laughs> พูดไม่เป็นด้วย What are you doing แปลว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่เราต้องตอบยังไงหมามาถ้าเรากำลังกินหมูอยู่
I'm eating.
อ่า
I'm eating and moving
หมูปิ้ง and จิ้มน้ำจิ้มแจ่วจิ้มแจ่วแล้วก็เราก็จิ้มลงไปอย่างนี้แล้วเราก็เข้าปาก
เข้าไปอย่างนี้เลยเอาเข้าไปลึกๆเลย โอเค
แล้วเราก็กินผัก
เอาแล้วเราไม่กินอ่ะ
ป๊า
โอเคโอเค
หนูฝึกป๊าป๊าให้กินผักหนูฝึกป๊าป๊าให้กินผักแล้วนะ
โอเค อือหือ อือหือดีดีอร่อยมากอ่ะ อือหือขอบคุณครับ
ป้า พอได้แล้ว
อือหือ ผมรักยิ่งเลยนี่
จิ้มเลยลูกจิ้มเลยค่ะเก่งมากเลย
ปูอ่องเก่งมาก อะไรอะไร
อร่อย
อะไร
อร่อย
เขากินปูอ่องเขาทำไงบ้างมะ The best อ่ะสั่งซื้อกันคนละกระปุกทุกคนขอบคุณมากนะครับขอบคุณที่อุดหนุนครอบครัวเราด้วยนะครับขอบคุณครับ
อร่อยมากเลยอ่ะ
วันนี้ อร่อยไหมก็บอกแล้วว่าอร่อยจะบอกว่าเมื่อกี้พอทำเสร็จนะ
หนูทำเองไง
อืมอร่อย
ก็ <laughs> หนูทำเองไงพอทำเสร็จนะแม่บุ๊กบอกว่าอะไรป่ะป๊าป๊าเรามีอาชีพกันแล้วอ่ะ
ป๊าป๊าขอโหระพาหน่อยค่ะ
<laughs> ได้ค่ะ โหระพา หูลุกขึ้นมาจิ้มเลยมาดูดิ โอ้โหอ่ะปัดจิ้มเป็นเพื่อนจิ้มปูอ่องจ้ามา
บีบีถ้าบีบีกินหมูมาม่าได้นะบีบีต้องชอบแน่ๆเลยลูก
อืมหมูมันอร่อยมากเลยลูก
มันเผ็ด
อืม
แล้วกินผักอย่างนี้ด้วยนะทุกคน
กิน ค่อยๆกินค่อยๆกิน
ค่อยๆกิน
ค่อยๆกินอ่ะ
<laughs> ค่อยๆกินเหรอ ทุกคนเฮียให้ดูใกล้ๆครับนี่ฮะ จุ่มนี่เลยครับ
ทำทำ
ย้อยๆเลยทุกคนนี่ครับเอาให้ดูใกล้ๆเลยว่ามันน่ากินแค่ไหนนี่ วันนี้ฝีมือบีบีหมดเลยนะจะบอกให้ โอ้โห มาเออ
ป้า ถ้าออกมาหนูกินแบบเนี้ย
แล้วก็จิ้มอย่างนี้เหรอ แล้วยังไงอีกโอ้โห ทุกคนครับเด็กกินข้าวเหนียวกับปูอ่องข้าวเหนียวหมดแล้วครับเอาอีกไหมครับข้าวเหนียวเอาอีกเหรอเลี้ยงไหวไหมเนี่ยทุกคน
เอา
โอ้โหป้าอยากกินแบบย่างๆอย่างนี้เลยอ่ะ
วันหลังไม่ต้องซื้อแล้วลูกข้าวแซลมอนนะคะ
ต้องกินข้าวแซลมอนทุกวันนะ วันละเท่าไหร่เนี่ย
สองร้อย
สองร้อยอะข้าวแซลมอนเขาชอบกินหลังเลิกเรียนเขาชอบกินมากเลยตอนนี้วันหลังไม่กินข้าวแซลมอนแล้วเนาะกินข้าวปูอ่องเนาะ
บีบีไม่เลิกเราเลิกกินข้าวแซลมอนเรามากินข้าวเหนียวปูอ่องไหมคะลูก
เอาไหม โอเคไหม
เราจะมีเงินซื้อของเล่นเยอะเลยค่ะ
เออ
หนูเบื่อมากอันนั้นน่ะหนูเบื่อมากอันนั้นน่ะ
เบื่ออะไรลูก
เบื่ออะไรคะ
เบื่อแซลมอน
เออ
โอเคพอแล้วนะไม่ซื้อแล้วนะ
ไม่ซื้อเนาะ
เรากินข้าวปูอ่องโอเคไหม
โอเคป่ะ
แม่เหมือนพ่อเลยอ่ะโรเสื้อเลยอ่ะ
เออก็นิสัยเหมือนกันไงโอเค
หนูเป็นคนเสื้ออ
โอเค
หนูเป็นคนเสื้ออ
โอเคไม่มีปัญหาลูก
ไอ้ยังหนาลูกหนูอยากเป็นอะไรหนูเป็นเลยล่ะ อ่ะ
เอา
หูยังกินต่อเนื่องอ่ะ
ไม่หมดหนูไม่ได้กิน
อือหือแม่งฉ่ำทุกคำอ่ะทุกคนดูนี่เลย มันฉ่ำมากอ่ะ
อ้าวมามันขึ้นมาไม่ได้แล้วอะ
ไม่เป็นไรจิ้มต่อได้ค่ะเอาอันใหม่อ้าวละอ้าเลยอ้าเลยอืมเนี่ยทุกคนดู
เอาช้อนไหมคะ
ที่มาของคำว่าอร่อยหัวทิ่มหัวทิ่มยังไงคะ <laughs> หัวทิ่มยังไงคะ นี่นั่งจิ้มอยู่คนเดียวเลยทุกคนดูดิ โอ้โห แล้วดูแม่บุ๊คครับทุกคน ย่างตรงนี้ทุกคนดูดิน่ากินมาก
แล้วก็จะไม่มีส่งเพื่อนๆแล้วค่ะปูอ่อง
หอมหอมอ่ะแล้วก็มาตัดไอ้ไม่ไหม้ทิ้งใช่ไหมอ่ืมโอ้โหดูดนิ้วด้วยดูดิ
ใช
อ่ะหยิบข้าวเหนียวมาแล้วทำไงคะ เฮ้ยอย่าบอกนะพี่บีกินข้าวเหนียวสองห่ออ่ะ เวอร์ไปแล้วนะ โอ้โห ตักข้าวเหนียวอันนี้หมดอีกนะไปเชื่อเขาเลยสองห่อกินคนเดียวครับ อือหือ ทุกคน จิ้มแจ่วจ้าแล้วภาพตรงนี้ดูสิ อือหือ เขาย่างเกรียมมากทุกคน คุณครูถึงขนาดถามอ่ะ ขายไหมคะ
ไหนคะ
ขายไหมคะแล้วมาไม่แบ่งใส่ถุงให้ครูไปกินที่บ้านน่ะเออ
เออมันก็ลืมเนาะ
เออ
เดี๋ยวเอาไปให้เขาที่บ้านค่ะ
เขาถึงขนาดถามแล้วนะแล้วเราทำไมไม่หยิบให้เขา
ทำหน้าสวยทำไง
โอ้โห
ทำหน้า happy ไปเลย ทำหน้าตาตลกเลย
เฮ้ย คนเดียวที่สั่งแม่บุ๊กให้ทำอย่างนี้ได้นะเนี่ย ทุกคนตอนนี้บีบีเขาเขาเรียกผสมสระเป็นละ
ใช่ค่ะ
ออกเสียงเป็นละเดี๋ยวทุกคนดูนะกออี
กออีกี
เอ้ยตอเอ
ตอเอเต
สอเอ
สอเอเส
สออี
สออีสี
บออี
บออีปี
บออู
บอปู
อุ้ยมันพัฒนาการแบบเราเห็นแล้วเราภูมิใจอะทุกคนที่เขาแบบไปเรียนกลับมาแล้วเขาได้แบบเนี้ยถ้าให้เราสอนเองสอนได้ไหมเราก็ไม่รู้สอนยังไงเนอะทุกคนใครที่ยังไม่ได้ดูบีบีพาทัวร์นะกลับไปดูนะครับล่าสุดที่ไปเที่ยวที่ไหนนะเกาะมันนอก
กลับไปดูใหม่นะคะ
กลับไปดูใหม่นะคะเพราะว่า
ที่โคโค่แต่งงาน ก็บิวมาแต่งงานกับป๊าป๊าหนูหน่อยมาแต่งงานกับป๊าป๊าหนูหน่อย
เรียกโกบิวมาทำงานกับป๊าป๊าหนูหน่อย
มากินเร็ว
มาแล้วโกบิวมาแล้วนี่ไง เจ็กขอโกบิวทำอะไร
แต่งงาน
นะ เขาพูดเองเมื่อกี้เขาบอกไปเรียกโกบิวออกมาหน่อยเจ๊ขอแต่งงานใช่ไหม
ดูคลิปไหม
ดูคลิปยัง
ดูเขาเพิ่งลง
อ๋อวันนี้ธนินลงคลิปขอบิวแต่งงานไปดูได้ที่ช่องธนินเอสนะครับ
บิวหน่อยว่าความรู้สึกยังไงเป็นยังไง
ไม่อะตอนนี้เฮียอยากสัมภาษณ์อะ
อุ้ยอะไรวะ
ไอบิวไอบิว
ป้ารู้ไหมว่าทุกเพื่อนๆบอกว่าไง
บอกอะไร
เราต้องใส่หมวกกันน็อกไปงานแจ้กันไหมคะ
ถูกต้องขนาด
ตีหัวแค่
รู้ป่ะในคลิปอะแม่ก็โดนทรายปาคนขอแต่งงานโดนดอกกุหลาบตีหัว
บิวอะพูดตรงๆไม่รู้อะไรเลยตอนนั้นอะมันดับอะ
มันดับเหรอ
หูดับอะ
เฮ้ยอยากความรู้ความรู้สึกของคนโดนขอใช่ไหมแล้วตอนนี้เตรียม
หนูขอบอนนี่เจลลี่
โอ้โหขอบอนนี่เจลลี่ นี่จะบอกว่าที่กินหนักแบบเนี้ยแล้วตอนเช้าเฮียรู้สึกว่าตื่นมาแล้วมันโล่งเนี่ยเพราะว่าเฮียกินอันนี้เนี่ย
เจลลี่ปรุง
อันนี้คือกินแล้วมันออกหมดเลย
โอ้ยบิวกินด้วยวันนี้
เขาใส่ยาถ่ายลงไป
แรงมากไม่ใช่ยาถ่ายค่ะอันนี้คือมีประโยชน์มากๆเพราะว่ามีพรีไบโอติกแล้วก็โปรไบโอติกแล้วก็ไฟเบอร์ค่ะ
ในลำไส้ของเราจะมีทั้งจุลินทรีย์ที่ดีและไม่ดีนะคะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะเข้าไปทำงานทำให้แบบว่าระบบขับถ่ายของเราดีขึ้นไปปรับสมดุลลำไส้ให้มีแต่จุลินทรีย์ที่ดี
สั่งซื้อได้ที่ไลน์แอดตัวเฮีย
ไลน์แอดบอนนี่เจลลี่ค่ะหรือว่า Shopee Lazada ตู้กดบอนนี่เจลลี่อีเป็นบอยนะคะ
ล่าสุดพาบิวพาไปดูที่อีฟแอนบอยแล้วทุกคนคือแบบภูมิใจอ่ะโอ้โหเป็น shelf บอนนี่เจลลี่อ่ะ
ได้เดี๋ยวคุณแม่จะให้
คือสุดยอดมากอ่ะ เข้าไปได้ยังไงอ่ะไม่เข้าใจ
ตอนแรกก็งงเหมือนกัน
เข้าไปสามวันทุกคนโดนไล่ออก
พ่อไปไปไปขอเข้าไปในบ้านคนอื่น
ได้ดิไปดูคลิปด้วยกันไหม
เดี๋ยวไปดูคลิปแป๊บนึงดีไหมบอนนี่เจลลี่บีบีกินแล้วรู้สึกไง
รู้สึกแบบว่าสดชื่น
โอ้โห แม่อะไรอันนี้แม่อะไร
แม่โกบิว
โอ้โห
รักกันที่สุด
และนี่คือใคร เฮ้ยอันนี้คือใคร
ของข้าบ้าน
เฮ้ย บีบีอันนี้คือบ้านบางบอนนะ
ไม่รู้ใช่
เฮ้ยแล้วนี่บ้านของใคร
บ้านบีบี
เอ้าแล้วป้ามาขออยู่เหรอ
ใช่
เฮ้ย ป้าขออยู่นานๆได้ไหมบ้านเนี้ย
ให้อยู่วันเดียวพอ
เฮ้ยพออยู่กับโกบิวแล้วเป็นอย่างงี้ทุกคน
บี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 ให้ป๊าป๊าหอมแก้มโกบิวได้ไหม
มาพูดอะไรให้เฮียหอมแก้มบิว
อ้าวตอนเด็กป้าบอกว่าป้าชอบหอมแก้มน้อง
หลังจากขอแต่งงานแล้วตอนนี้ในหัวเนี่ยคิดอะไรอยู่ทุกวัน
ทำงาน
ถ่ายงานยังไงสคริปต์ลูกค้าคิวงาน
คิดแต่เรื่องงาน
ไม่แต่มันมีเรื่องงานแต่งเพิ่มขึ้นมา
อ่าแค่นั้นแหละ
ถามผมอะ
วันนี้กินดูก่อนนี่คือลาบหมูสามชั้นย่างเสียบไม้ครับ
จิ้มอะไร
เอามาจากไหนอะ
น้ำจิ้มแจ่วครับเฮียเสียบไว้อยู่ลองกินดูอันนี้ฝีมือบีบีหมดเลยนะ
พี่บุ๊ก
บีบีทำให้หมดเลยนะ
พี่
บีบีก็คือพี่บุ๊กนั่นแหละหัวช่างโตอ่ะ
พี่บุ๊กนี่คือสุดยอดเลยนี่ดูเอาซิปปี้รวมรสมาให้บิวด้วย
มาเอาไปให้หรือว่าไม่เอาเอามาให้ป้าอีกมันก็ยึดอีก
กว่าเฮียจะได้บอนดี้เจลลี่รู้ว่าทุกคนเฮียต้องอุดหนุนนะ แต่ตกใจ รู้สึกยังไงรสชาติเป็นไงบ้างไม่อร่อยบอกไม่อร่อยอร่อยบอกอร่อย
ทำไมเจ๊ทำ
เออทำไมเจ๊คิดนานมากเลยเฮียขอกินดูหน่อยสิ
ไม่มันต้องแบบสัมผัสรสให้มัน ให้มันเข้าไปให้หมดคำแล้วค่อยพูดออกมาในคำเดียว
อือ
ของมาม่านะ เฮียเพื่อนๆเฉยๆ
เลย
นี่นะ
ผมมีคำพูดให้คำเดียวเลยสำหรับไอหมูสามชั้นย่าง
ไม่ใครให้กินอ่ะ ทำไมเอฟอยู่ไดเอทอยู่ไง
ไม่อ้วนตรงไหน
ไม่เขาอยากลดน้ำหนัก
เฮียถามผมว่าหลังขอแต่งงานมีอะไรเปลี่ยนไปไหม
เออเอออยากรู้
เมื่อกี้
ควบคุมใช่ไหมคอยควบคุมทุกอย่าง
แต่ไม่เป็นไรเรามีบอนนี่เจลลี่
อ่าก็แค่นั้นเอง
ขอคำเดียวให้ไอ้นี่เลย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
อย่างนี้เลย
แต่อร่อยนะเฮียก็ตกใจอยู่แต่เฮียอึ้งอยู่ไง
ตกใจ
ไอ้คนตกใจคือนู่นไงอร่อยใช่ไหม
อร่อยมากครับ
ดีไหม
คือต้องบอกว่า
เนี่ยเฮียกับบุ๊กวางแผนว่าเฮียจะขายอย่างเงี้ย
ขายเลย
วางไปเรื่อยวางทุกคลิปอะ
จริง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 
ขายเลยเฮีย
ดีไหม
ผมรับรองเฮียปิ้งอย่างนี้ทั้งวันไม่ได้ถ่ายคลิปหรอก
ไม่เอาคำทำงานหรอกเฮียบอกกับทุกคนเลยนะหลังจากที่ถ้าเกิด
โอ้โห
อ่ะบีบีคนนี้ชื่ออะไร
แม่กวิน
โอ้โหแล้วคนเนี้ย
พ่อเจ็ก
พ่อเจ็ก
พ่อเจก
เขาเรียกพ่อเจก
และอันเนี้ย
ข้างบ้าน
บี
ของข้างบ้าน
แล้วนั่งอยู่ข้างๆจริงนะเนี่ยโอเคทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ครอบครัวเราด้วยนะครับ
ใช่แล้วครับ
สำหรับวันนี้
ครอบครัวตัวบี
ขอลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมบ๊ายบาย
อุ้ย
ขายเถอะ
ขายเห็นไหมบอกให้ขายเห็นไหมอร่อยทุกคนทุกคนนี่ครับนี่คือภาพเบื้องหลังครับ เจ้าบ่าวครับไม่เลิกกินครับมันอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
มีบอนดี้เฮีย
โอ้โหกลัวอะไรจิ้มอย่างเดียวทุกคนดูดิโอ้โหแม่อร่อยเข้าเนื้อ <laughs> ปากเลอะด้วย
ไม่เคยเห็นท่านินกินเลอะเลย
กินเลอะปากด้วยนะโอ้โห อร่อยครับไป